หม่อมหมู-แดก-เที่ยว ตอนยัดห่าสเต็กแบบวิตถาร นี่มาเจอกับอีนางสารเลของเรานะช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังจะแดก ก็เลยต้อง ลงคลิปนานๆที ส่วนใครอยากสนับสนุน support ก็ กด Super Thanks ได้ไม่รู้กดได้ยังต้องติดตาม 1,000 sub นะอันนี้นี่สเต็กเนื้อหมาหรือเนื้อควาย ยัดห่าเข้าไป แล้วก็จิ้มกับน้ำพริกกะปิหรือยังไง ดูจมูกของมันแล้วก็ดูหน้าตาแบบเจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์อีห่าให้มองกล้องมองเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ดู ไปคนละทางกับมุมกล้อง เหมือนก็จะมอง เขาเรียกอะไรนะมองระแวงระแวงพวกบรรดาเมียอาเซียทั้งหลายแหล่ กลัวจะโดนสาดน้ำกรดหรือเปล่า วันนี้มาในธีมชุดขาวดำ ยัดห่าที่ร้านสเต็กแห่งหนึ่ง นี่มีโปรโมชั่น100 บาทอะไรก็แล้วแต่นะ หั่นเนื้อควายเนื้อหมายัดห่าเข้าไปแบบนี้ ท่าทางการแดกก็แน่นอนว่า โต๊ะข้างๆนั้นต้องหันมามอง ด้วยเสียง เจ็บๆๆในการแดกของมัน แดกจานเดียวเนี่ยแหละนะทำคลิปได้แค่นี้แหละ เพราะว่าทุนกูมีกันแค่นี้นะเพราะนั้นพวกมึงก็ช่วยกด สับตะไคร้ให้พวกกูด้วย 1,000 ซับมันจะได้กด Super Thanks บริจาคช่องได้นะนี่ ไม่มีเงินจะยัดห่าแล้วนะต้องเล่นแบบ คืออาหารจานเดียวแบบนี้อ้าวไอ้เหี้ยนิ้วมือติดนิ้วมือกูอีก ยัดห่าได้แค่นี้นะแล้วก็ผัก มากมารยาทอีเหี้ยดูดิ มึงก็เอามือจับมันมาก็ ยัดเข้าปากก็หมดเรื่องนะชีวิตไม่ต้องแหวเอาส้อมเอามีดมาทำเป็นซอยยิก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 ให้มันเล็ก ดู ทำตาประหลับประเหลือกด้วยหัวที่โตและจมูกที่รั้นของมัน ดูก็รู้ว่าเป็นหมูกลับชาติมาเกิดอีนี่ ท่าทางน่าจะเป็นหมูมาหลายชาตินะนี่ แล้วก็มี ไอติม บุฟเฟ่แบบใหม่ตรงนี้นะถ้วยหนึ่งก็ กดเหมือนขึ้นลิฟต์เปิบเข้าไป แล้วก็ไอติมก็จะออกมาแบบนี้ แล้วพวกมึงก็ยัดห่ากันเข้าไปจะแดกกี่ถ้วยก็มาเติมเนี่ยดูอีห่า ฟันก็เหยินแถมตานั้นเหลือกไปเหลือกมานะดูแล้ว ยังพิเรนไม่พอต้องใส่ขนมปังเข้าไป คืออีนี่ไม่เข้าใจสัจจะชีวิตไงว่าการแดกอาหารนั้นมันยังไงมันก็ต้องเคี้ยวแหลกละเอียดอยู่ดีนะเข้าไปในท้องถึงมึงจะจัดให้สวยยังไงแบบเนี้ย ยังไงมึงก็ต้องเคี้ยวให้มันแหลกในปากนะมึงจะกลืนเข้าไปทั้งถ้วยมันก็คงไม่ได้เนี่ยเห็นไหมสุดท้ายก็ต้องเคี้ยวนะอาหารที่เป็นรูปร่างสวยๆสุดท้ายมันก็แหลกละเอียดและก็ลงไปในท้องแค่นั้นเอง อุดมไปด้วยน้ำตาลครีม เบาหวานไขมันหัวใจมะเร็งปากมดลูกด้วย อีหานี่เป็นหลายโรคอ้าวว่าไงคลิปสั้นๆอย่าลืมกดติดตาม 1,000 ซับด้วยล่ะ ไปละ อีอี